สวัสดีครับทุกคน กลับมาที่แนะนำเคส F2L นะครับ มาที่เคสนี้ครับ เคสนี้ ถ้าคนที่ไม่รู้ Advance นี่ก็แย่นะครับ เจอนี้ เพราะว่ามันจะลำบากนะฮะหลายคนไม่รู้ก็ทำไงครับ มาปุ๊บใส่ล็อกว่างจับแยกแล้วก็ค่อยเก็บอย่างนี้ ก็มันก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะช้านิดหน่อยครับ อย่างนี้ครับ ทำนี้ครับ อยู่ด้านหลังนะ ขวาลง วนไปทางขวา ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง วนสองครั้ง ขวาขึ้น เก็บปกติครับ อีกรอบนะครับ อย่างนี้ ขวาลง วนทางขวา ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง วนสองครั้งครับ แล้วเก็บปกติ กรณีที่เราเจอด้านนี้ครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะ เจอด้านนี้แทน จะทำงี้นะครับ ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง วนทางขวา ขวาขึ้น วนทางขวา ขวาลง เนี่ยแล้วเก็บครับ อย่างเงี้ย แค่นี้ครับ สำหรับเคสนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ